ตำรวจคุมตัว "ลุงพล" ฝากขังศาลจังหวัดมุกดาหารก่อนไปยังอารมณ์ดีร้องเพลงนั่งสมาธิสวดมนต์ขณะที่ "แม่น้องชมพู่" พร้อมพยานเดินทางขอค้านการประกันตัวเมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สี่ มิถุนายน หกสี่ ที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายไชย์พล วิภาหรือ "ลุงพล" ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารในข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่นำฝากขังต่อศาลจังหวัดมุกดาหารซึ่งก่อนหน้านี้ทางครอบครัวลุงพลได้เตรียมเงินสดเพื่อเป็นหลักทรัพย์ในการยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวนแต่พนักงานสอบสวนไม่อนุญาตดังนั้นจะยื่นประกันตัวอีกครั้งที่ศาลจังหวัดมุกดาหารโดยมีทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มซึ่งเป็นทนายความลุงพลได้ไปรอที่ศาลจังหวัดมุกดาหารโดยจะใช้หลักทรัพย์โฉนดที่ดินมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเพื่อเป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวในวันนี้จากนั้นเวลา เก้านาฬิกานางสาวิตรีวงศรีชาหรือแม่ของน้องชมพู่ได้เดินทางไปขอยื่นการคัดค้านการประกันตัวนายไชยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่โดยเดินทางไปพร้อมพยานเจส้มโอแม่ดอนพ่อแบมเจหมีโดยจะมีการเข้ายื่นต่อศาลจังหวัดมุกดาหารวันนี้เช่นกันโดยให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัยซึ่งก็มีหลายเหตุการณ์ที่เคยเป็นข่าวและยังกังวลว่าตัวลุงพลนั้นจะหลบหนีเพราะถ้าบริสุทธิ์ใจที่จะมอบตัวจริงๆต้องมามอบตัวตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่บ้านแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องควบคุมภายในสภ.กกตูมซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมตัวนายไชยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีน้องชมพู่โดยลุงพลยังมีหน้าตาไม่สะทกสะท้านและได้ร้องเพลงจำนวนสามเพลงดังลั่นจากห้องขังถึงด้านล่างของสถานีตำรวจและสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนที่จะถูกควบคุมไปฝากขังด้านพลตำรวจตรีสันธานอินทรจักรผู้บังคับการพจ.มุกดาหารได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบมารักษาความสงบเรียบร้อยในการเข้าออกโดยเคร่งครัดโดยมีสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารจัดกำลังเจ้าหน้าที่มาคัดกรองที่บริเวณทางเข้าศาลจังหวัดมุกดาหารตามนโยบายสธ.ในช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความมั่นใจให้ทุกคน